กรรชัยงงไปหมดใครโกหก ขวัญหรือ2แม่บ้านพี่น้อง ต่างคนต่างยืนยัน มีกล้องวงจรปิด จากกรณีอดีตแม่บ้านขวัญอุษามณีครับออกมาเปิดใจในรายการของกรรชัยกำเนิดพลอย แจงกินข้าวจานเดียวกันกับหมาผะอืดผะอมพร้อมบอกว่ารับไม่ได้ เวลานอนก็ต้องนอนในห้องครัว ซึ่งไว้สำหรับนั่งกินข้าว และมีที่นอนของน้องหมาอยู่แถวนั้น โดยต้องนอนเฝ้าหมาด้วย และไม่ได้รับค่าแรงนั้น จากนั้นหนุ่มกรรชัยนะครับเปิดเผยในรายการของตัวเองว่าก่อนเข้ารายการนั้นตนได้คุยกับขวัญอุษามณี โดยดร.หมวยอริศลาพิธีกรร่วมรายการก็อยู่ด้วยพร้อมกับเผยว่าพี่หนุ่มนั้นต่อสายหาน้องขวัญอุษามณีถามขวัญอยากจะพูดไหมขวัญบอกไม่อยากจะพูดแล้ว ถามว่าแล้วเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงไหมให้กินข้าวจานเดียวกันกับหมา น้องขวัญนั้นเสียงสูงขึ้นมาทันทีพร้อมเรียกพี่หนุ่มว่าจะบ้าเหรอหนูจะทำแบบนั้นทำไมเขาหยุมหัวหนูแน่จะทำได้ยังไง ส่วนที่บอกว่าไม่ได้จ่ายค่าแรงนั้นขวัญยืนยันว่าก็จ่ายวันที่ออกไปพร้อมกับน้องก็ให้เงินไป เพื่อความเป็นธรรมฝั่งแม่บ้านเขาบอกว่าเขาได้รับเงินมาคือเป็นค่ารถแต่เขาไม่ได้ค่าแรงแต่ขวัญบอกว่าก็ให้ไป1,000 กว่าบาทค่ารถบวกกับค่าแรง อันนี้ไม่รู้ยังไงแต่แม่บ้านบอกว่ายังไม่ได้ค่าแรง ซึ่งขวัญนั้นบอกว่าตอนเข้ามาขอทำงานขวัญก็สงสารอยากจะมีที่ทำงานอยากจะมีข้าวกินขวัญก็เลยให้มาทดลองงานกรรชัยนั้นกล่าวต่อว่าความจริงขวัญก็น่าจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะทางแม่บ้านเขาก็ออกมาพูดแล้วจะได้ฟังสองมุมคนก็อยากรู้ว่าไม่มีการจ่ายค่าแรงเขาจริงไหม แล้วเอาจานข้าวหมาไปให้เขากินจริงไหม แม่บ้านบอกว่าเป็นจานที่คลุกข้าวแล้วเอาไปป้อนหมาแล้วเอาจานนี้ไปล้างแล้วเอามากินต่อมันไม่มีจานอื่นเหรอ ดร.หมวยอริศลาพิธีกรร่วมรายการกล่าวต่ออีกว่าขวัญก็ชี้แจงไปแล้วว่าเขาจะไปทำแบบนั้นได้อย่างไรที่บ้านเขาเป็นออฟฟิศมีคนอยู่เยอะแยะ ด้านของหนุ่มกรรชัยเองนั้นก็บอกขึ้นมาว่าก็ต้องเอากล้องวงจรปิดมาเปิดดูกันหน่อยมันก็จะได้เห็นว่ายังไงกันแน่เพราะมีคนมองอยู่สองมุม ส่วนที่แม่บ้านบอกว่านอนวันละ1 ชั่วโมงนั้น ขวัญนั้นแจ้งว่าดูกล้องวงจรปิดจะรู้ว่าเขานอนวันละกี่ชั่วโมงกล้องตัวที่2ตอน 21:20 น.แม่บ้านก็เข้าไปนอนในห้องนี้แล้วตอน 4 ทุ่มก็นอน 5 ทุ่มก็นอน เวลาผ่านไปเรื่อยๆขณะที่หนุ่มกรรชัยเองก็บอกด้วยว่าความจริงจานมันก็น่าจะมีหลายใบนะ แม่บ้านก็ยืนยันว่าจริงเขากินจานข้าวหมาเป็นจานที่ผสมอาหารหมา แล้วเขาเอาจานนั้นไปล้างเอามากินต่อเอ๊ะยังไงงงไปหมดแล้ว กรรชัยนั้นเผยอีกว่าผมถามขวัญว่าจะไปแจ้งความไหมหรือจะยังไง เขาก็บอกว่าไม่แจ้งความ แล้วถามว่าสองคนนี้ไล่ออกทั้งคู่เลยไหม ขวัญบอกว่าใช่ เขาเป็นพี่น้องกัน เป็นคนมอญ อายุประมาณ 18-19 ปี วันนี้ขวัญก็มีงานอีเวนต์ แต่เหมือนจะยกเลิกงานไปแล้ว ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าใครจะพูดจริงใครจะโกหก พ่อแม่บ้านก็ยืนยันแบบนี้ ขวัญก็ยืนยันแบบนี้ แล้วขวัญมีกล้องวงจรปิด